ที่ Britax เป็นโรงงานนะคะคำว่าเป็นโรงงานก็คือเป็นเจ้าของโรงงานผู้ผลิตคาร์ซีทของตัวเองเนี่ย พอเราเป็นเจ้าของโรงงานทำผลิตคาร์ซีทเองเนี่ยการควบคุมคุณภาพนะคะทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันสามารถ ควบคุมได้ อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ในโรงงานเนี่ยเขามีการ สร้าง เราเรียกว่า Crash Test Facility นะคะหรือ มีการทดสอบการชนด้วยตัวเองใน in-house เลย ข้อดีก็คือว่าเราทดสอบได้บ่อยมากตามที่เราต้องการ อีกอันนึงที่สำคัญมากๆ ทุกๆ shipment นะคะทุกๆก่อนที่เราจะส่งจำหน่ายออกไปเนี่ยเขาก็จะ มี random ในการที่สุ่มมาทดสอบว่าให้มั่นใจว่าประสิทธิภาพและสมรรถนะความปลอดภัยเนี่ย มันรักษามาตรฐาน